ยน โดยอาจารย์เกษมสรรวีรกุล
อรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์เกษมสันต์
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับคุณอิสรีคุณปิยพัฒน์แล้วก็ท่านผู้ฟังทั่วประเทศครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
สงกรานต์นี้ ประจำที่ไหนคะอาจารย์
สงสงกรานต์นี้เฝ้ากรุงเทพครับพอดีมีพรรคพวกมาจากต่างประเทศหลายคณะเลยก็เฝ้ากรุงเทพไว้แต่ก็ได้มีความสุขกับกรุงเทพที่ว่างๆโล่งๆนะครับอยากจะไปไหนได้ไปภายในห้านาทีมีความสุขมากผมสงกรานต์ไม่เคยหนีออกจากกรุงเทพเลยชอบมากชอบกรุงเทพ
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
ที่มันโล่งๆ
แต่ว่า
เข้าใจจริง
คืออย่างของดิฉันเองก็อยู่กรุงเทพมาหลายปีในช่วงสงกรานต์สังเกตว่าปีนี้เนี่ยรถติดขึ้นเหมือนกันนะคะอาจารย์คนอยู่กรุงเทพเยอะขึ้นนะเท่าที่รู้สึกแบบ
ๆค่ะ
ใช่ครับ
ประเมินจากตาเปล่าเลย
ใช่ครับปีนี้ปีนี้รู้สึกว่าคนสนุกน้อยลงแล้วก็ไม่ไปไม่เดินทางกันมากขึ้นพวก
อืม
ค่ะ
อยู่เชียงใหม่ก็บอกว่าไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เงียบๆนะเก็บพวก
อืม
อืม
เกร็งๆกันแล้วก็อาจจะเป็นปีที่ประสบนิกรเรายังมีความรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าอยู่ก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ถ้าพูดกันตรงๆนะครับ
อืม
อันนั้นก็ก็เป็นเป็นเรื่องของคนไทยเราที่แน่นอนจงรักภักดีกัน
ค่ะ
ตลอดครับแต่กี้ผมได้ยินได้ยินคุณปิยพัฒน์พูดถึงปีและปีสองพันห้าร้อยหกสิบวันนี้มีคำถามครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ
คำถามก็คือวันเนี้ยของไทยเราวันที่เท่าไหร่นะครับสิบเจ็ดเมษายน
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแต่ว่าเมียนมากัมพูชาเนี่ยเป็นพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดไปแล้วนะครับคุณอิสรีคุณปิยพัฒน์
อืม
อืม
คำถามก็คือว่าในสองประเทศเนี่ยประเทศไหนเปลี่ยนพศก่อนกันเออเปลี่ยนคนละวันนะประเทศหนึ่งเปลี่ยนตั้งแต่วันที่สิบสี่มาละอีกประเทศหนึ่งเพิ่งเปลี่ยนวันนี้แหละสิบเจ็ดเมษายน
อืม
ระหว่างก็เป็นคำถามช้อย A กับช้อย B นะครับว่าในสองประเทศนี้ประเทศไหนเปลี่ยนปีพุทธศักราชเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนกันระหว่าง A กัมพูชา B เมียนมาครับ นะครับ
ค่ะ
ตอบมาทาง เอส เอ็ม เอส สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะบอก
ใช่ค่ะ
จะมีแผ่น
ชื่อที่อยู่ด้วย
ใช่จะมีแผ่นปอเปี๊ยะสดๆไว้ไปทานกันแหนมเนืองสามแผ่นนี้เอ่อสามรางวัลนะครับเป็นคนละคนละชุดเลยคุณพิญญพัฒน์ได้ชิมไปแล้ว
อืมค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ
อร่อยใช่ไหมครับ
อร่อยค่ะหนุบหนับดีทีเดียวนะคะ
หนุบหนับ
อืม
ครับท่าน
อันนี้ใช่ที่ไม่ต้องชุบน้ำที่อาจารย์เล่าหรือเปล่าคะ
ถูกต้องแล้วจันทร์ที่แล้วคุณ
อื ม
อิสรีเกเรไงไม่มาจัดเลยอดชิมทั้ง
ดิฉันติดงานค่ะอาจารย์ค่ะ
เอ่ออัลมอนด์ให้กระเทาะเปลือกแล้วก็แผ่น
ค่ะ
ปอเปี๊ยะอันนี้ไปทานไปที่ไปทานอาหาร Vietnam ที่ไหนถืออันนี้ไปเลยนะครับสามรางวัล
อื ม ค่ะค่ะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าคุณผู้ฟังท่านไหนจะเป็นผู้โชคดีนะคะส่งมาได้ที่ เอส เอ็ม เอส สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้านะคะก็เลือกว่าข้อ A กัมพูชาข้อ B เมียนมานะคะประเทศไหนที่เปลี่ยนปีพุทธศักราชก่อนกันนะคะก็มาลุ้นกันว่าท่านไหนจะเป็นผู้โชคดีนะคะ
ใช่ครับวันขณะนี้วันนี้เนี่ยทั้งสองประเทศเป็นสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดทั้งคู่ละนะครับเพียงแต่เรามาดูกันก็เป็นความรู้ใหม่เนาะว่าวันนี้พศไม่เท่ากันก่อนจะ
อืม
ค่ะ
ไปเรื่องสงกรานต์ผมได้รับการแชร์ทาง Social Media และมีคำถามมากเลยคุณอิสรีคุณวิพัฒน์ได้รับเหมือนผมหรือเปล่าเรื่อง
ค่ะ
นางสังขารน่ะ
อื
อืม
ม
มีชื่อขึ้นมาว่าคนนี้ได้รับเป็นรางวัลนางสังขารแล้วก็บอกว่าคนที่ตกรอบแรกห้าคนเป็นนางไม่เจียมสังขาร
อ๋อ อื
ส่วนคนที่ตกรอบตั้งแต่ยี่สิบคนแรกเรียกว่านางไม่เจียมกะลาหัว
ม
โอ้โห
ได้รับไหมครับ
อืมดิฉันไม่ได้รับอัน
อันเนี้ย
ไม่มีค่ะ
นี้
อ่าเนี่ยผมได้รับเต็มแล้วก็มีคำถามโดยตรงอันนี้ผมพูดมานานแล้วไม่นึกว่าจะจะกลับมาแชร์กันอีกรอบ
ค่ะ อืม
อือฮึ
นึงปีนี้ส่งรูปด้วยนะส่งรูปนางสังขารมาด้วยแล้วก็บอกว่าเนี่ยมีนางสังขารนางไม่เจียมสังขารนางไม่เจียมกะลาหัว
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมผมเรียนผู้ฟังอย่างนี้ผิด
น่าจะเป็นเป็นช่วงวัยหรือเปล่าคะช่วงวัยของกลุ่มผู้ส่งผู้รับ ที่ทำให้เราสองคนไม่ได้
อ๋ออย่างนั้นนะครับ
<laughs> ค่ะ
ก็อย่างนี้ครับคือต้องต้องเรียนอย่างนี้ก่อนเอ่อเราเคยเล่าเรื่องเรื่องมิสลาวหรือนางสาวอาภรณ์ไปแล้วนะครับว่าในสปป.ลาวในการประกวดนางงามเนี่ยเขาก็เรียกว่านางสาวอาภรณ์มิสลาวสองศูนย์หกแล้วแต่เวทีนะครับนางสังขารเนี่ยก็คือนางสงกรานต์
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
มีอยู่ประประประกวดที่เดียวคือที่หลวงพระบาง
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าในสปป.ลาวเนี่ยสงกรานต์ก็คึกคักที่หลวงพระบางเป็นหลักนะครับที่อื่นก็จะเบาๆถ้าในนครหลวงเวียงจันทร์ก็จะเล่นน้ำเหมือนเหมือนกรุงเทพเหมือนบ้านเราเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นมีการประกวดนางสังขารจริงนางสังขารแปลว่านางสงกรานต์นะครับแต่ว่าไอ้ที่เหลือเช่นตกรอบ ท้ายๆเรียกว่านางไม่เจียมสังขาร ตกรอบแรกๆเรียกว่านางไม่เจียมกะลาหัวเป็นคำที่ไม่จริงนะครับ
อืม
ค่ะ
ไม่มี
อืม
ผิดขอความกรุณาอย่าแชร์เลยอันนี้การแชร์ผิดๆแบบนี้ทำให้เรา ผิดใจกับเขาอ่ะเขาก็
ค่ะ
อืม
น้อยใจเรานะครับถ้าเขา
คือเหมือนกับว่าแต่งกันขึ้นมาเพื่อเอาสนุกเอา
อืม
ใช
เฮฮาแต่ว่ามันไปกระทบกับเขาแล้วเขาอาจจะขุ่นเคืองเราก็ได้
่ คือคือแน่นอนฮะถ้าถ้าเราเป็นคนไทยคุณพิญญพัฒน์ถ้าใครมาล้อภาษาไทยเราแล้วเราก็ไม่ได้ใช้เนี่ย เราก็จะน้อยใจแน่นอนแล้วเคืองแน่นอนเพราะเป็นภาษาของชาติเราใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ครับเราเองเวลาใครพูดภาษาไทยเราก็อยากพูดให้ถูกอะไรให้ถูกเนี่ยทีนี้ไปล้อแบบเนี้ยแล้วมันมีเซนส์ของแบบไม่ค่อยดีอะนางไม่เจียมสังขาร
อืมอืม
อืมมันฟังดูเหยียดดูมีความเหยียดอยู่ในในเรื่องที่กระจายกันนะคะ
นางไม่เจียมกะลาหัว ใช่ ใช่ ใช่ครับอันนี้เยอะเลยต้องต้องเรียนว่าเยอะจริงๆแล้วผมได้รับคำถามเยอะแล้วผมก็ไล่ตอบเจอ Facebook เพื่อนก็ไล่ไปแก้ว่าผิดนะผิดนะแล้วพยายามไล่อธิบายก็เลยต้องขออนุญาตใช้ หนึ่งร้อยจุดห้า ใช้อสมทเนี่ยเพราะว่าอันนี้ไปกว้างจริงๆไอ้การที่เราใช้ภาษาสบเพื่อนบ้านสปลาวผิดๆเนี่ยครับทำให้เรากับเขาเนี่ยแบบน้อยใจกันคือพูดง่ายๆว่าเขาน้อยใจเราไม่ใช่เราน้อยใจเขาแต่เขาน้อยใจเราแล้วมีอีกหลายคำเยอะแยะเอ่อถ้าจำกันได้ผมเคยเล่าในรายการนี้เนี่ยเช่นพวกคำว่าเมียบุญธรรมเมียมรดกจำได้ไหมครับ
ค่ะ อืม
ผมขออนุญาตยกอันหนึ่งนะคุณอิสรีคุณวิยพัฒน์เอ่อมีที่เวลามีคนแชร์แชร์กันนะใช้แบบนี้เลยภาษาลาวที่ว่าที่ว่าเพี้ยนเพี้ยนผิดผิดเลยเขาพูดแบบนี้เลยครับ
อืม
วันก่อนอ้ายบึ่งพาเมียบุญธรรมไปงานเอากัน บึ่งเร็วไปหน่อยเจอไฟลังเลแล้วไม่ยอมหยุดเลยผ่าไฟอำนาจไปตามรถสิบล้อ ต้องหามส่งห้องหมอมิตรภาพตอนแรกอาการบ่มาก แต่พอเมียมรดกตามมาพบว่าอยู่กับเมียบุญธรรม มันยิงค่อยจนต้องเข้าห้องมรสุมทำการปาดด่วนซวยแท้นอก
อืม
ไอ้คำนี้ก็แชร์กันเยอะผมก็ได้รับเยอะนะครับเนี่ยเราไปเรียกเขาว่าเอ่อเมียหลวงเมียน้อยว่าเมียมรดกเมียบุญธรรมเลยไม่มีนะครับ
อืม
เป็นคำที่ผิดโดยสิ้นเชิง นะครับงานเอากันก็ไม่มีงานแต่งงานเพื่อนสปลาวเรียกว่างานดอง
ค่ะ
อืม
นะอะไรประมาณนี้มีที่ผมเห็นแชร์แชร์อยู่ในโลก Social Media เนี่ยคุณอิสริคุณมิตรพัฒน์ท่านผู้ฟังครับมีจริงอยู่อันเดียวก็คือไฟเขียวไฟแดง
อืม
ที่เรียกว่าไฟ
อำนาจนะคะ
เสรีไฟเขียวไฟแดงคือไฟอำนาจนี่มีสองคำที่จริงนอกนั้นที่แชร์ผมเรียนเลยว่าผิดหมดเลิกแชร์ได้
ค่ะ อืม
แต่กระนั้นก็ตามคำว่าไฟเขียวไฟแดงที่เรียกว่าไฟเสรีไฟอำนาจเนี่ยนะครับเป็นคำโบราณ ซึ่งมีอยู่ในเอกสารราชการปัจจุบันนี้เขาก็เรียกไฟเขียวไฟแดงเหมือนกับเรา
ค่ะ อืม
อ่าอันนี้เหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลิกครับเลิกแชร์อะไรที่ผิดๆบางทีเราคิดว่าไม่มีอะไรน่ารักน่ารักส่งเข้าไปนะครับ
อืม
หรือแล้วต้องบอก รายการเราเนี่ยมีเพื่อนสปลาวชมเยอะไกด์ลาวด้วยบางครั้งต้องเรียนไกด์ลาวว่าคำทั้งหลายผิดๆเนี่ยมาจากเพื่อนไกด์ลาวทั้งนั้นน่ะ
อืม
บางทีเห็นคนไทยไปเที่ยวอยากให้สนุกไง
อืม อยากเล่าเอาตลก
ก็พยายามจะเล่าอะไรให้สนุกสนุกใช่แต่หารู้ไหมว่าคนไทยก็ก็จำมาแล้วมาแชร์ต่อเลยทำให้มันเกิดความไม่เข้าใจกันเลิก
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับอย่างอย่างผมเคยเจอกับตัวเองอยู่ครั้งหนึ่งนะคุณอิสริคุณพิชพัฒน์ แล้วฟังครับก็ไปเนี่ยไปแล้วก็แบบเราร้อนไงเราร้อนเหงื่อออกเพื่อนก็เพื่อน ไกด์ลาวก็บอกว่าอ้าวอย่างนั้นเอาเอาผ้าเช็ดหน้ามาซับหน้าหน่อยไหม
อืม
เหงื่อออกเนี่ยแต่รู้ไหมภาษาลาวผ้าเช็ดหน้าว่าอะไรเอ่อภาษาลาวเขาบอกว่าผ้าอนามัย
อืม
พูดแบบนี้ปั๊บเรามีคำถามต่อเลยใช่ไหมและผ้าอนามัยผู้หญิงจะเรียกอะไร
อืม อืม
ใช่ไหมเออเขาก็ถามงี้ต่อก็เข้าทางเขาก็บอกโอ้ผ้าอนามัยเรียกว่าอะไรนะผ้าสกัดวิญญาณ
ฮะ
เอออะไรประมาณนี้นะผ้าอนามัยประมาณนั้นเลยผ้าอะไรประมาณนี้ผ้ายันกันโลหิตขออภัยเรียกว่าผ้ายันกันโลหิตนะส่วนถุง
อืม ดูบูลิมมากเลย
ใช่เพราะคือไปเรื่อยเปื่อยเลยทีเนี้ย
อืม
พอถุงยางเป็นไอ้ถุงสกัดวิญญาณอะไรประมาณนี้ซึ่งไม่มีนะฮะผ้าเช็ดหน้ากับผ้าเช็ดหน้าผ้าอนามัยก็ผ้าซับฤดูหรือผ้าอนามัยไอ้สิ่งเหล่านี้บางทีเราอ่านแล้วแป๊บเดียวเราแชร์เลยนะ
ค่ะ อืม
เราแชร์ผมว่าเป็นอันตรายอย่างยิ่งของของการแชร์กันนะครับอันนี้ก็เลยอยากจะขอมามาพูดตรงนั้นก่อนที่จะได้เข้าใจกันนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่อาจจะเคยได้ยินในในเกี่ยวข้องกับผู้หญิงแล้วเนาะทางคุณอิสรีคุณเนภัทรอาจจะพ้นไปแล้วก็คือก็คือ
ค่ะ
เอ่อ พ้นจากคานไปแล้วแต่งงานไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ภาษาลาวน่ารักนะภาษาลาวน่ารักเอ่อเขาเรียกเอ่อผู้สาวโสด
อ
ค่ะ
อ่าผู้สาวโสดก็คือคนโสดนะส่วนคนที่ขึ้นคานเรียกว่าสาวค้างบ้าน
ืม
ค้างบ้าน
สาวค้างบ้านอันนี้เป็นคำจริงที่ใช้กันเป็นคำน่ารักเอามาเล่าสู่กันฟังว่าเอ่อเป็นผู้สาวโสดก็คือยังโสดอยู่นะส่วนสาวค้างบ้านก็คือสาวที่ขึ้นคานนะไม่ได้มีคำพิสดารกว่านั้น
อืม ค่ะ
อืม
ส่วนถ้าคุณมนชัยไม่มานะวันนี้ถ้าจะชมคุณมนชัยว่าหล่อก็ต้องชมว่าเจ้าชู้ผู้งาม
ค่ะ อ
อื
คำ
ืม
ม
ว่าเจ้าชู้ผู้งามนี่แปลว่าหล่อไม่ได้แปลว่าเจ้าชู้
ค่ะ
ส่วนผู้หญิงจะชมคุณอิสรีคุณวิภัฒน์ก็ต้องชมว่างามอ่านะ
ค่ะ
ส่วนถ้าจะเจ้าชู้จริงๆในความหมายคนไทยเนี่ยต้องบอกว่าคนมักเล่น
อืม ทำไมสั้นจัง อืม
เป็นคนมักเล่นนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องแรกที่อยากจะเอามาแชร์กันในวันนี้เรื่องที่สองก็คือในประเทศเพื่อนบ้านเราสามประเทศเนี่ยนะครับก็มีการเล่นสงกรานต์กันสนุกสนาน
ค่ะ ค่ะ
ที่สปป.ลาวเขาเรียกว่ากุดสงกรานต์
ค่ะ
นะครับกุดสงกรานต์เขาก็จะมีสามวัน วันแรกคือวันสังขารร่วงนะครับก็แล้ววันที่สองก็คือเอ่อวันเนาวันที่สามเป็นวันสังขารขึ้นนะครับก็จะมีประเพณีคล้ายๆบ้านเราในวันสังขารร่วงเนี่ยคือต้องย้ำไปที่หลวงพระบางเพราะว่าสงกรานต์เนี่ยที่หลวงพระบางจะคึกคักกว่าเรานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
วันสังขารร่วงเนี่ยหลวงคนหลวงพระบางก็จะทำความสะอาดบ้านเรือนนะครับก็ด้วยความเชื่อให้คนไทยคือปัดกวาดสิ่งที่ไม่ดีในปีที่ผ่านมาออกไปจากบ้านแล้วก็เตรียมรับสิ่งที่ดีเข้ามาใหม่นะครับตอนเย็นจะมีการลอยกระทงกัน นะครับลอยกระทงในวันสงกรานต์เข้าใจว่าเราไทยเราเคยมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งก็ที่หลวง
อืม
อืม
พระบางจะมีการลอยกระทงตรงนี้นะครับในกระทงก็จะมีกล้วยมีขิงมีข้าวดำข้าวแดงดอกไม้ใบพลูธูปเทียนดอกดาวเรืองแล้วก็
อืม
ผมเล็บของคนที่ลอยเพื่อได้
อืม
อธิษฐานให้ประมาณว่าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยไป
ค่ะ
นะครับอันนั้นเป็นวันแรกของสงกรานต์ที่เรียกว่าวันสังขารร่วงวันที่สองเป็นวันเนาครับก็จะมีการ ที่หลวงพระบางจะมีการแห่หุ่นเชิดปู่เยอย่าเยอปู่เยอย่าเยอเนี่ยมันเป็นตำนานเก่าแก่นะคุณอิสรีคุณพิญญพัฒน์
ค่ะ
ก็พูดถึงว่าเมืองในสมัยโบราณเนี่ยนะครับเมืองแห่งเนี้ยอยู่ดีก็มีผักกาดยักษ์โตขึ้นมาบังพระอาทิตย์ทั้งหมดเมืองทั้งเมืองมืดสนิทเลยเอ่อแล้วก็ไม่ไม่ไม่สามารถมีใครไปไอ้โค่นไอ้ต้นผักกาดยักษ์นี้ได้ นะครับจนกระทั่งมีปู่เยอย่าเยอเนี่ยเข้ามาอาสาบอกว่าเอาละเขาจะช่วยโค่นผักกาดยักษ์อันนี้ให้ได้นะครับเพียงแต่ว่าขอว่าเมื่อเขาทำสำเร็จเนี่ยขอให้ชาวเมืองอย่าลืมเขา
อืม
อืม
นะฮะปู่เยอย่าเยอก็ใช้เวลาสามเดือนอีกสามวันไม่หลับไม่นอนพยายามก็ใช้ใช้คงใช้ขวานนะนะใช้ขวานใช้มีดสับจนกระทั่งไอ้ผักกาดยักษ์เครือเนี่ยมันหล่น ล้มลงมาได้จบแต่ว่าโชคร้ายคือว่าขณะที่โค่นสำเร็จเนี่ยผักกาดยักษ์มันก็ล้มลงมาทับปู่เยอย่าเยอจนเสียชีวิตเพราะฉะนั้น
อืม
ในวันเนาเนี่ย ชาวหลวงพระบางก็ทำตามสัญญาที่สัญญาไว้กับปู่เยอย่าเยอคือว่ามีการเชิดหุ่นของปู่เยอย่าเยอไปทั่วเมืองเพื่อรำลึกถึงบุญคุณของท่านที่ช่วยโค่นผักกาดยักษ์ในอดีตกาลนานโพ้นตรงนั้น
อื
ค่ะ
นะครับส่วนวันที่สามครับเป็นวันสังขารขึ้นหรือเป็นวันขึ้นปีใหม่ซึ่งวันนี้ชาวหลวงพระบางก็จะไปขึ้นภูเขาของพระฤาษีที่เรียกว่าภูสี
ม ค่ะ
นะครับก็ระหว่างทางก็จะวางข้าวเหนียว ข้าวหนมไว้ตามเสาบันไดถือว่าเขาเรียกว่าตักบาตรภูสีนะครับบางคนก็โยนลงข้างทางเพื่อให้เป็นการให้ทานด้วยแล้วก็จะมีขบวนแห่นางสังขารหรือนางสงกรานต์
อืม
อันนั้นก็คือกระบวนการที่เกิดขึ้นในเพื่อนบ้านเราสปป.ลาวในช่วงสงกรานต์ที่เกิดขึ้น
อืม
ค่ะ
นะครับก็มีคล้ายๆเราทำบุญทำทานทำความสะอาดนะครับมีขบวนแห่มีการเล่นน้ำแล้วก็มีนางสังขารนะครับ
ค่ะ
สามวันที่อาจารย์ว่านี่ตรงกับวันที่เท่าไหร่บ้างคะ
สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเลยครับตรงกับบ้านเราเลยครับ
ตรงกับเรา
ครับ
อ๋อค่ะ
อืมค่ะ
ตรงกับบ้านเราเลยครับ
อ่ะ
ค่ะก่อน
สปป. ลาวเนี่ยหลายอย่างเหมือนบ้านเราแต่อีกสองประเทศที่จะเล่าเนี่ย
อืม
อาจจะไม่ค่อยเหมือนบ้านเราเท่าไหร่เดี๋ยวลองฟังต่อไปจะพักก่อนไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
พักก่อน
เดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะช่วงหน้ายังมีสงกรานต์ที่เมียนมากับกัมพูชาให้ติดตามกันเดี๋ยวมา
ค่ะ
ถูกต้องครับ
รับฟังกันต่อค่ะ
สนับสนุนโดย ลิงก์ผู้นำระบบสายสัญญาณ สายแลน สายไฟเบอร์ออปติก และสายกล้องวงจรปิด ลิงก์มาตรฐานอเมริกา คนไทยก้าวไกล ประเทศไทยก้าวหน้า สร้างสรรค์พัฒนาประชาคมอาเซียน สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ The New Isuzu Mu X เอกลักษณ์แห่งเอกสิทธิ์ พัดลมชาร์ป ทนจัง ทุกชิ้นส่วนรับประกัน สาม ปี และบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน เป็นผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
ทุกการแข่งขันเราจะพบกับเขา ที่คอยบอกว่าความพยายามของเราไร้ความหมาย เขาคือคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดที่เราต้องเอาชนะ เขาคือใจของเราเอง ท้าทายตัวเองทำสิ่งที่ดียิ่งกว่า พี ที ที Global Chemical หนึ่งในสิบบริษัทชั้นนำของโลกด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก ดี เจ เอส ไอ ถึง สี่ ปีซ้อน เพราะชัยชนะที่ยิ่งใหญ่คือชนะใจตัวเอง
ประกาศประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ช่วงนี้จะมีลมพัดแรง สิบแปด นิ้วเข้ามาปกคลุมทั่วประเทศบรีสพัดลมชาร์ป สิบแปด นิ้ว แรงขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs> หนาวดี ก็พัดลมชาร์ป สิบแปด นิ้ว แรงจริง แถมยังสวยทนรับประกันทุกชิ้นส่วน สาม ปีด้วยนะ พัดลมชาร์ป สิบแปด นิ้ว มีหูจับกระชับมือพร้อมช่องเก็บสายไฟในตัว ใหม่ มีรุ่น ยี่สิบ นิ้วด้วย รู้ยัง พัดลมชาร์ป สวยแรงทน
ก้าวสู่ปีที่ ยี่สิบห้า คลื่นข่าว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า เอ็ม คอท News Network ย้ำเจตนารมณ์เป็นสื่อสารมวลชนที่สำนึกรับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์ข่าวคุณภาพ รักษามาตรฐานคลื่นข่าวอันดับหนึ่ง พร้อมให้คุณรับฟังข่าวสารที่ถูกต้องทุกแพลตฟอร์มเครือข่ายอสมททั่วประเทศ ทันข่าวทันเหตุการณ์ สร้างคนสร้างชาติและเทิดทูนสถาบัน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า เอ็ม คอท News Network รู้ทัน รู้ลึก รู้จริง รู้ทุกสิ่งที่เป็นข่าว
ร้อยจุดห้าคืบหน้าข่าว News Update ช่วง Good Morning ASEAN
เจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะคะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Good Morning ASEAN เรายังอยู่กับช่วงที่สองของเจาะลึกอาเซียนกับอาจารย์เกษมสรรวีรกุลนะคะ อาจารย์คะเมื่อสักครู่มีคุณผู้ฟังแจ้งมานะคะ คุณผู้ฟังที่เป็นหมู่เฮาเจ้าเหนือเนี่ยนะคะ
ครับ
บอกว่า
ครับ
ถามว่าสังขารล่องกับสังขารล่วงเนี่ยคือเหมือนกันไหม เพราะว่าที่ทางเหนือเรียกว่าสังขารล่องนะคะ
เหมือนกัน เหมือนกันเหมือนกันใช่ ผมว่าเหมือนกันนี่คุณอุอยู่เป็นแฟนเพจของผมทางเกษมสันเอซีก็พูดเหมือนกันนะฮะของไทยเรียกสังขารล่องของเขาเรียกสังขารล่วงเนาะ
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
อืม
วันแรกนะฮะ
แต่เป็นวันเดียวกันนะคะ ในช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตทวนคำถามอาจารย์อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะได้ให้คุณผู้ฟังมาร่วมสนุกกันนะคะ
ครับ ครับ
เอ่อ เมื่อสักครู่นะคะ คุณผู้ฟังอาจารย์ถามว่าในช่วงสงกรานต์เนี่ยมีสองประเทศที่เขาเปลี่ยนปีพุทธศักราชเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรียบร้อยแล้วนะคะ อยากทราบว่าประเทศไหนที่เปลี่ยนก่อน ข้อ A กัมพูชา ข้อ B เมียนมาค่ะ ส่งชื่อที่อยู่มาด้วยนะคะ ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส ที่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า รุ้นรับแผ่นเปาะเปี๊ยะแบบไม่ต้องชุบน้ำจาก Vietnam ของอาจารย์นะคะ
ครับ อันนี้จริงๆเป็นแผ่นปอเปี๊ยะแต่ว่าเวลาเราไปทานแหนมเนืองเนี่ยผมก็จะไม่ทานแป้งที่ร้านผมจะใช้นี้ทานหั่นสีนี่ทานได้อร่อยนะคุณ
ค่ะ
อืม
ปิยพัฒน์รับประกันคุณภาพ
<laughs>
อร่อยค่ะหนึบหนึบ
นึ
อืม
อืม
บๆนะครับวันหลังวันหลังเราต้องนัดทาน
หนึบหนับหนึบหนับ <laughs>
แหนมเนืองกันซะหน่อยนะครับ
ปาร์ตี้แหนมเนืองนะคะอาจารย์
ดีครับสัญญามาหลายทีแล้วไม่ได้ทำสักทีตอนนี้ตุนไว้เยอะแล้วครับล่าสุดไป
<laughs> ค่ะ อืม
Vietnam มาตุนกลับมาได้เยอะเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
ไปที่กัมพูชาครับกัมพูชาเนี่ยสงกรานต์เขาเรียกว่าโจชนำขแม โจคือเข้าสู่ชนำนี่คือปีเนาะขแมนี่คือเขมรกัมพูชา
อืม
อืม
ก็คือเข้าสู่ปีกัมพูชา นะครับบางทีก็เรียกว่าโจชนำทเมยทเมยแปลว่าใหม่
ค่ะ อืม
ท่านที่เคยไปเที่ยวพนมเปญจะเรียกว่าตรงเซ็นทรัลมาร์เก็ตเนี่ยภาษากัมพูชาเรียกภาษาทเมยภาษาคือบาซาภาษา
ค่ะ
อืม
ฝรั่งเศสนะแปลว่าตลาดทเมยแปลว่าใหม่แปลว่า new โจชนำทเมยก็ได้โจชนำขแมก็ได้นะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วต้องบอกว่า สงกรานต์เนี่ยจริงๆก็แถวบ้านเรานี้ต้องเริ่มที่กัมพูชานะคุณอิสริคุณพิยพัฒน์
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเขาเริ่มเริ่มมาก่อนนะครับมีมีวัฒนธรรมมาก่อนเราเริ่มถ้าย้อนไปเนี่ยในประวัติศาสตร์เขียนว่าประมาณปี
อืม
พุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อย นะเริ่มมีการ
อืม
ค่ะ
บันทึกว่าในกัมพูชามีการเล่นสงกรานต์กันละนะครับตอนนั้นเรายังไม่มีกรุงศรีอยุธยาด้วยซ้ำไป
ค่ะ อืม
นะครับเรามาเริ่มตอนหลังก็คงได้รับอิทธิพลสืบเนื่องต่อเนื่องกันมานะครับอันนั้นก็เป็นเป็นสงกรานต์ในกัมพูชากัมพูชาเนี่ยจะเริ่มสงกรานต์ในวันที่สิบสี่ นะครับมีวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับก็จะมีการ ไปทำบุญตักบาตรมีการ ล้างหน้าด้วยน้ำมนต์เพื่อขอให้ตัวเองโชคดีเข้าวัดเข้าวานะครับอันนั้นเป็นวันแรกที่จะต้องทำกันส่วนวันที่สองก็จะจะเข้าวัดตอนค่ำๆก็ไปก่อ
อืม
เจดีไซน์กันนะครับส่วนวันที่สามวันวันที่สองนี่ถือเป็นวันครอบครัวส่วนที่สิบห้าส่วนที่สิบหกนี่ก็จะไปสรงน้ำพระไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เพื่อขอพรคล้ายๆบ้านเรานะครับแต่ในในอดีตเนี่ยผมเคยดูคลิปวิดีโอยังทำรายการเลยคุณอิสรีกุลพัฒน์เวลา
ค่ะ
ค่ะ
สรงน้ำผู้ใหญ่ของเขาเนี่ยเขาไม่ได้สรงที่มือแบบบ้านเรานะกัมพูชาแต่ก่อนเนี่ย
อืม
เหมือนอาบน้ำเลยอ่ะ
อื
โอ้โ
ม
นั่งอยู่ก็ตักตักเป็นขันขันราดกันไปเลย
ห อืม
ค่ะ
ต้องต้องทำกลางแจ้งไหมคะอาจารย์คะ
นะครับก็แบบว่า อ่าใช่ใช่ใช่ก็ก็ออกมานอกบ้านแล้วผู้
อืม
ผู้ใหญ่นั่งอยู่เป็นเรื่องเป็นราวใส่เสื้อใส่ผ้าแล้วก็
ค่ะ
เรียกว่าเรียกว่าแทบจะอาบน้ำท่านเลยก็แล้วกันประมาณนั้น
ท่านก็เปียกกันเลยทีเดียว
ก็เป็นเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องเป็นราวไปสำหรับกัมพูชานะครับกัมพูชาก็มีความคึกคักสนุกสนานตรงนั้นนะครับแล้วก็เหมือนบ้านเราทุกประการท่านที่เคยไปกัมพูชาจะรู้ว่าวัดวาอารามเขาในช่วงทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงวันพระช่วงงานบุญทั้งหลายเนี่ยเหมือนบ้านเรามากคือคือผมเนี่ยชอบพูดเสมอว่า
ชุ่มชื่นแน่นอน ค่ะ อืม ค่ะ
คนกัมพูชาคนไทยเนี่ยเเรามีหลายสิ่งหลายอย่างร่วมกันในเรื่องวัฒนธรรมในเรื่องการเข้าวัดเข้าวาเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราเราถ้าเราไปช่วงนี้นะก็จะเห็นไปวัดกัมพูชาเหมือนไปวัดไทยคุณอิสริกัมยพัฒน์
ค่ะ
บรรยากาศเดียวกันฟังเสียงสวดก็คล้ายๆกัน
อืม
อืม
คนแต่งเนื้อแต่งตัวถือทรายเข้าวัดแบกทรายเข้าวัดอะไรเหมือนกันทุกประการนะครับก็ต้องรักกันไว้เยอะหน่อยสำหรับคนคนกัมพูชานะครับแล้วกัมพูชาก็อย่างที่บอกก็พอเข้าสงกรานต์ก็มีการเปลี่ยนพุทธศักราช นะครับเอ่อเวลาคุยกับคนกัมพูชาเนี่ยท่านผู้ฟังเวลาคุยกันจริงๆคนใน ซี เอ็ม วี เนี่ยเวลาคุยกันต้องอ้างอิงคริสตศักราชจะมั่นใจที่สุดว่าเราคุยถึงเรื่องปีเดียวกัน
อืม
ค่ะ
แน่นอน
เพราะว่าเพราะว่าถ้าช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยสองประเทศนี้วันนี้วันนี้ทั้งสองประเทศอย่างที่ผมตั้งคำถามไว้เป็นปี
ค่ะ อืม
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ไปละ
อืม
ใช่ไหมเพราะนั้นสมมุติถ้าเราบอกว่าเอาวันที่ยี่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดเกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นหนึ่งสอง
อืม
สาม สี่ ห้าเนี่ยเวลาไทยเราก็จะนึกถึงสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดจริงๆของเรา
ค่ะ
แต่คนกัมพูชาเนี่ยก็ก็จะเป็นปีนี้แล้วล่ะยี่สิบเมษายนเป็นสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดละเหมือนกับคนเมียนมาเป็นสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดละเพราะฉะนั้นเวลาคุยในเรื่องประวัติศาสตร์ทั้งหลายบางทีต้องเช็คว่าสิ่งที่เราคุยนั้นมันก่อนหรือหลังสงกรานต์
อืม
แต่ว่าทั้งสองประเทศนี้ต้องดูวันด้วยอย่างที่เราเป็นคำถามเนาะวันไหนจะเร็วจะช้ากว่ากัน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับส่วนที่เมียนมาเนี่ยนะครับเมียนมาเนี่ยก็เรียกว่าวันสงกรานต์เรียกว่าติงจัน
เขา
อืม
คนไทยชอบเขียนว่าติงจันแต่ว่าคนเมียนมาเวลาออกเสียงมันจะออกเสียงไม่ไม่เหมือนสระอะ
ชิง
เหมือนออกแนวสระแอเล็กๆอะติงจัน
อืม อืม
ไม่ไม่ไม่จันชัดๆไม่แจนชัดๆออกเสียงว่าติงจัน
ชิงจัน
นะครับ
อืมค่ะ
คนเมียนมาเนี่ยวิธีนับ ปียิ่งสนุกใหญ่คนคุณอิสริคุณมีรพัฒน์มีการนับสามแบบ
ค่ะ
นี่อาจารย์ไม่ได้บอกใบ้คำตอบอยู่ใช่ไหมคะ
นะ ไม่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 คือนับสามแบบคือนับแบบคริสตศักราช
<laughs> ค่ะ
ก็สองพันสิบเจ็ดปีนี้นะ
อืม
แล้วก็นับแบบแบบพุทธศักราชแบบบ้านเราซึ่งเรียกว่าตะกะเระเนี่ยปีนี้เขาตอนนี้ก็สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดไปเรียบร้อยแล้วตะกะเระแต่เขามีปีพศเขาเองอีกเรียกว่ากอสักตะกะเระ
ค่ะ อืม
อืม
นะกอสักตะกะเระเนี่ยเป็นปีของเขาเองเนี่ยปีนี้ก้าวเข้าสู่ปี
ค่ะ
หนึ่งพันเสามร้อยแปดสิบ
อืม
นะครับเขาก็บอกว่าเป็นปีเกิดของพระพุทธเจ้า ผมก็ถามว่าแล้วยังไงของเราเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เกิดนะแต่ว่าไม่ไม่นานถึงขนาด
อืม
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บอกว่าเนี่ยเป็นเป็นตำนานของเขาละเราพยายามจะหาคำตอบเดี๋ยวผมลงไปหาคำตอบเพิ่มเติมเมื่อวานนี้ก็นั่งทานข้าวกับเพื่อนเมียนมาก็ขอความรู้เขาตรงนี้แต่ว่าเพราะนั้น เขาก็ยังอธิบายไม่ได้เขาบอกว่าเนี่ยเป็นตำนานเขานะพระพุทธเจ้าว่าเกิดในเนี่ยนับปีเกิดก็คือปี หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะอันนั้นก็เป็นเป็นสิ่งที่ต่างกันต้องเรียนท่านผู้ฟังว่าคนเมียนมาเนี่ยต้องว่าไปแล้วเนี่ยเล่นสงกรานต์สนุกกว่าบ้านเรา คือเล่นเป็นกิจจลักษณะเวลาเล่นเนี่ยนะครับ ในเวลามีงานมีเทศกาลในเมียนมาเนี่ยส่วนใหญ่รัฐบาลจะเปิดโอกาสให้เอกชนไปเช่าเวทีนะครับเช่าเวทีแล้วก็มีดนตรีเป็นมหกรรมใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็ล้อมรั้วไว้นะครับใครจ่ายสตังค์ก็เข้าไปสงกรานต์ก็เช่นเดียวกันท่านผู้ฟังครับ รัฐบาลก็จะเปิดโอกาสให้เอกชนรายใหญ่ๆเนี่ยจัดดนตรี
อืม
แล้วก็เปิดน้ำฉีดกันแบบว่าเรียกว่าเป็นเป็นฝนเป็นฝนเทียมตลอดเวลา
อืม ค่ะ
คึกคักคึกคักมากแต่ว่าปีนี้ เมื่อวานนี้ที่กรุงยันกลหรือย่างกุ้งเนี่ยมีฝนตก
ค่ะ
ก็เลยหงอยไปนิดหนึ่งแล้วก็เข้าใจว่าปีนี้รัฐบาลจำกัดเวทีที่ให้เอกชนมาเปิดเนาะทุกปีเนี่ยจะมีประมาณแปดสิบเวทีคุณอิสรีคุณวิรพัฒน์ทั้ง
อืม
อืม
เมืองเลยเรียกว่าสงกรานต์เมียนมาเนี่ยผมว่าเหมือนกับถนนข้าวสารทั้งเมืองของบ้านเขาอะนะยกถนนข้าวสารเราไปอยู่ทั้งเมืองเขาปีนี้ลดเวทีเราไปเหลือครึ่งเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เงียบหน่อยเงียบค่อนข้างเงียบเหงานิดนึงแต่ความคึกคักไปอยู่ที่มันดาเลนะบอกปีนี้นี่มันดาเลสนุกมากเขาว่านี่เพื่อนเพื่อนเมียนมาบอกนะครับอันนั้นก็คราวหน้าปีหน้าใครมีโอกาสก็ลองไปเล่นสงกรานต์ที่เมียนมาได้นะจะจะมันดาเลหรือย่างกุ้งก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่นั่นเขามีข้าวแช่เหมือนบ้านเรานะคุณอิสริคุณมิยพัฒน์
อืมโหดิฉันอยากทานมากเลยเข้าหน้าร้อนเนี่ยนะคะ
อ่า อ่า มีเขาเรียกว่าอ่าติงจันเนี่ยติงจันทมินทมินแปลว่าข้าวเนี่ยนะฮะแต่ว่าข้าวแช่ที่โน่นท่านผู้ฟังครับข้าวแช่เมียนมาเนี่ยเขาจะทานกับปลาช่อนแห้งที่ไปผัดกับหอมเจียว
ค่ะ อืม
แล้วก็ยำมะม่วงจะต่างจากบ้านเรานิดหนึ่งแต่ว่าก็มีมีมีลักษณะร่วมคือมีการทานข้าวแช่ซึ่งน้ำหอมดอกมะลิเหมือนบ้านเราแล้วก็จะกินคล้ายๆขนมต้ม
อืม
เขาเรียกมงหลงเย่ปงนะครับคล้ายๆขนมต้มบ้านเราไส้เป็นน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็ข้างหน้าก็โรยด้วยมะพร้าวขูด อันนั้นก็เป็นประเพณีที่ที่ที่เมียนมาเขาทำกันมีความสนุกสนานก็เห็นว่าเรามีแฉกในส่วนที่
ค่ะ อืม ค่ะ
Vietnam ไม่ค่อยมีอะไรเกี่ยวกับ เอ่อคือเป็นวันธรรมดานะไม่ค่อยมีอะไรเป็นพิเศษเกี่ยวกับสงกรานต์เลย
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ค่ะก็เป็นวัฒนธรรมที่มีร่วมกันนะคะรวมทั้งไทยเราด้วยก็สี่ประเทศในแถบ
ครับ
นี้นะคะในแถบลุ่มน้ำโขงอาจารย์คะทำไมปิดท้ายด้วยเรื่องของกินล่ะคะ
เพราะเราเราจะแจกเป็นของกินคือจะให้รู้ว่ามันมีอะไรแชร์กันหลายอย่างใช่ไหมครับเรามีข้าวแช่เมียนมาก็มีข้าวแช่สงกรานต์กัมพูชาเริ่มก่อนเรารับมาเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเราเนี่ยก็คือแบบคนภูมิภาคเดียวกันที่มีหลายอย่างแชร์กัน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่ผมเรียนท่านผู้ฟังแบบนี้เวลา
ค่ะ
ค่ะ
ผมเล่าแบบนี้นะผมไม่เคยไปคิดว่าใครก่อนใครหลังเราไปรับของใครอะไรยังไงอันนั้นเป็นอดีตนะครับผมรู้แต่ว่าอันนั้นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเราก็เรียนรู้ว่าอ๋อเพื่อนบ้านเขามีแบบเรา
อืม ค่ะ อื
จากนี้ไปเนี่ย
ม
เราไปสร้างอนาคตร่วมกัน
อืม
ไม่ต้องมาถามว่าอันนี้เป็นของใครเรารับจากใครมาเข้าแช่ใครมาก่อนนะระหว่างเมียนมากับไทยไม่มีประโยชน์
ค่ะ
รู้ว่ามีเหมือนกันแล้วก็ต่างกันก็ไปชิมให้รู้
อืม เท่านั้น
ใช่
ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
พอ นะคะ
ค่ะ
แค่นั้นเอง
ค่ะอาจารย์คะเฉลยค่ะเฉลย
อ่ะปิดท้าย ค่ะ
เฉลยนะครับ กัมพูชาเนี่ยเปลี่ยนเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ในวันที่ สิบสี่ เมษายนเวลาตีสามที่ผ่านมานะครับส่วน
ค่ะ
ส่วนเมียนมาเปลี่ยนตะกะเระเป็นปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ในวันที่ สิบเจ็ดเมษายนคือวันนี้เองครับเพราะ
อื
อืม
ฉะนั้น
ม
คำตอบที่ถูกก็คือ A เป็นกัมพูชาครับ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับคุณผู้ฟังที่ตอบถูกด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้รางวัลของอาจารย์เป็นแผ่นแป้งเมืองไทยเราเรียกว่าแหนมเนืองเนี่ยนะ แต่ว่ามีคุณผู้ฟังส่งมานะคะ บอกว่าคนเวียดนามเนี่ยเขาเรียกกันว่าแหนมเนือง แต่ว่าเราเรียกกันไปเรียกกันมาก็กลายเป็นแบบนี้นะคะ เอาหน้าตาเป็นแบบนี้อาจารย์โชว์อยู่น่าทานมากๆเลยนะคะ
อ่านะคะไม่ต้องไม่ต้องใช้
ครับ
ไม่ต้องใช้น้ำเลยนะคะเอาไปห่อ
อืม
อะไรนะแหนมเหนืองใช่ไหมคะทักมาอ่ะโอเค
อ่า
แหนมเหนืองโอเคโอเค
ค่ะอ่ะวันนี้ต้องลาไปพร้อมกันเลยนะคะขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อืม
สวัสดีครับ